You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport ดอท คอม กันนะครับ เตรียมโบกมือลาลิเวอร์พูลไฟเขียว ฟาบินโญ่ตรวจร่างกายกับทีมซาอุ ฟาบินโญ่เตรียมลาลิเวอร์พูลไปขุดทองที่ซาอุ ตามจอร์แดนเฮนเดอร์สัน หลังได้ไฟเขียวให้ไปตรวจร่างกายกับอัลอิติฮัดเรียบร้อยแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวแวดวงฟุตบอลคนดัง ยืนยันว่าฟาบินโญ่กองกลางลิเวอร์พูลได้รับอนุญาตให้เดินทางไปตรวจร่างกายกับอัลอิติฮัดสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมีการย้ายทีมอย่างเป็นทางการโดยเวลานี้เหลือแค่รอตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยเท่านั้น โรมาโน่ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าฟาบินโญ่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปตรวจร่างกายส่วนแรกกับอัลอิติฮัดแล้วตามที่คาดไว้ลิเวอร์พูลรอตรวจสอบเอกสารขั้นตอนสำคัญ จากนั้นดีลจะเสร็จสิ้นตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีกำลังจะเป็นนักเตะหงแดงที่ไปเล่นในลีกซาอุตามจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมที่เพิ่งเปิดตัวกับอัลเอติฟาร์หลังเซ็นสัญญา สาม ปี ค่าตัวบวก add-on อยู่ที่ สิบสอง ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ฟาบินโญ่จะเซ็นสัญญากับอัลอิติฮัดเป็นเวลา สาม ปี หรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ส่วนค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท เอาล่ะครับดีลของฟาบินโญ่กับอัลอิติฮัดจะลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport ดอท คอม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ